ไม่เราไม่เตรียมแค่นี้ ไม่นะเอาผอม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครไม่กินข้าวเปล่ารีบกินข้าวนะ รีบกินข้าวนะผมกินข้าวนะผมกินแล้วนะใครไม่กินรีบกินนะหิวนะปวดท้องนะ อืม เรากินกับพี่ครับ อืม น่าเหมือนเป็นไงได้ เดินมาข้างหลังผมจะเดินไปหาทุกคนเอง ทุกคนนั่งอยู่กับพี่อะนะ เห็นไหม แล้วก็ผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะลงเดสโค้ดให้ทุกคนนะผม หลังจากที่ลงไลน์ไปแล้วผมก็จะไปทำงานแป๊บนึงผมก็จะลงนะประมาณสักไม่เกินสี่ทุ่มนะ ทุกคนพรุ่งนี้จะได้มีเวลากดหกจุดหก เดินครบครับแปดทุกคนแล้ว พี่เป็นศิลปินเหรอครับ ผมจะไปเท่าที่มันจะมีทางเดินได้อะ เพราะมันอยากเกิดไปเลยทำไมอ่ะ บอกปกห้องด้วย เปิดเข้างานวันที่ น่าจะลงประมาณวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ดวันที่แปดครับ <laughs> เป็นเจ้าอะไรครับ เฮ้ยผมสมัครอะไรไปวะขอดูก่อน วันนั้นใครไปคนเดียวนะ หาเพื่อนได้เลยนะวันนั้นทุกคนผมว่าทุกคนน่ารักกันมากแน่นอน จริงๆ แต่นะลุกได้ไหมห้ามลุกครับเพราะเดี๋ยวบางคนข้างหลังแต่ว่าถ้าแถวหลังจะลุกนี่ได้เลยสบายเลย ไม่ติดต่อครับ ผมเก่งมาก ไปคนเดียวกลัวเหงาวันนั้นมีเพื่อนแน่นอนใช่ผมเอง เดี๋ยวผมจะหากิจกรรมสานสัมพันธ์ เพื่อนๆชาวด้อมให้ พอหน่อยไหมว่าผมเลยเอาไปด้วยก็ดีครับ ค่อนข้างหนาแต่ว่าคงไม่สู้ความร้อนที่ผมจะมอบให้ทุกคนหรอก จริงครับจริงๆไม่ควรทำตามนะพูดไปกินไปเนี่ย ห้ามทำนะไม่ดีแน่ มันไม่ดีนะจริง ฉันจะเอา มีครับมีครับเดี๋ยววันนี้ลงให้ครับวันนี้ลงให้ครับ ตีสี่มิโนสามสี่ครับทุกคนรอดูเอา หนึ่งหนึ่งยืนหรือนั่งคือเตรียมเตรียมท่ากูเถอะ หนึ่งหนึ่งจะเป็นยืนนะ เอ๊ะก็ไม่ว่ะเดี๋ยวนะ คือผมไม่มั่นใจเหมือนทุกคนเตรียมไปสอบโพสนะเตรียมสอบโพสแบบว่าโพสนั่งกับโพสยืนนะ ส่งไปแป๊บโป๊เลยครับ แอกน้องฮงเหรอ ดีใจดีใจเห็นทุกคนตื่นเต้นกับงานเหมือนกับผม ไม่อยากตื่นเต้นคนเดียวนะอยากให้ทุกคนตื่นเต้นไปด้วยกัน หนูคุยเรื่องผมไปเลยนะ ได้ประกาศวันนี้ประกาศวันนี้ประกาศวันนี้ มีเล่นเกมนะทำงานหนักมาก ได้เลยครับ ไป ผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะทุกคน มีอะไรทำงานละมาเติมผมมาเติมแรงจากผมละ ผมไปรีบทำงานให้เสร็จแล้วก็จะได้มีเวลาว่างมานั่งเจอกับทุกคนได้นานๆได้บ่อยๆด้วย เจอกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ เจอกันจ้า